สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เราก็ยังอยู่ในสวนเหมือนเดิมค่ะ อยู่ในสวนทุเรียนเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆ เดี๋ยว Paseeja ให้ดูว่า ดอกทุเรียนหลังจากที่มันบานแล้ว ลักษณะของดอกทุเรียนหลังบานแล้วเนี่ยมันเป็นยังไง พอดอกทุเรียนมันร่วงไปแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นหางแย้ค่ะเพื่อนๆ เป็นหางแย้เสร็จก็จะมาเป็นทุเรียนลูกเล็ก แบบนี้ค่ะ มันก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ หลังจากที่ดอกทุเรียนร่วงออกไปหมดแล้ว ก็จะอยู่ในลักษณะนี้ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือ ดอกมันร่วงออกไปหมดแล้วเนี่ย มันก็จะอยู่แบบนี้แล้วก็จะค่อยๆโตขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ค่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆ แล้วเจ้าของสวนเขาก็จะมาดูว่า ช่อไหนที่ควรตัดทิ้ง ช่อไหนที่ควรเอาไว้ อันนี้ Paseeja มาอัปเดตว่า หลังจากดอกทุเรียนร่วงแล้วเนี่ย มันเป็นยังไง อันนี้คือลูกเล็ก ลูกที่แบบว่า ไม่แน่ใจนะว่าเขาเป็นหางแย้หรือเปล่า เนี่ยค่ะ เป็นลูกเล็กๆ เป็นลูกเล็ก อีกหน่อยพอเจ้าของสวนเขามาตัดแล้วเนี่ย มาตัดแต่งลูกเล็กอะค่ะ ตัดแต่งดอกแดะ ตัดแต่งช่อออก พอตัดออกแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือตัดแต่งแล้ว ต้นนี้คือแต่งดอกแล้วค่ะ ก็จะอยู่อย่างนี้ เนี่ยค่ะ นี่คือแต่งแล้วค่ะ แต่งดอก แต่งช่อ แต่ง ลูกที่ไม่สมบูรณ์ออกไปแล้ว เดี๋ยวเดินหามุมสวยๆก่อน เดินหามุมให้เพื่อนๆเห็นได้ชัดๆนะคะ อันนี้คืออยู่ต่ำๆนะคะ อยู่สูงก็เยอะค่ะ กล้องคงจับไม่ถึง แต่งดอกแต่งช่อแล้วก็จะเหลือประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ นี่คือตัดทิ้งแล้วค่ะ น้องนัดเขามาตัดเมื่อกี้นี้ค่ะ ตัดทิ้ง ก็ลูกใหญ่อยู่นะ เห็นแล้วก็เสียดายเหมือนกันค่ะ ตัดทิ้งเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ เก็บให้เพื่อนๆดู น้องเขาเพิ่งตัดออกไปเมื่อกี้เนี่ยค่ะ เนี่ย อย่างนี้คือมัน คิดว่ามันไม่โตแล้วค่ะ ก็เลยต้องตัดทิ้ง ขนาดลูกโตขนาดนี้แล้วยังตัดเลย คือป้าศรีก็ไม่ค่อยมีความรู้หรอกนะเพื่อนๆ ป้าศรีไม่มีความรู้ทางด้านนี้ ทางด้านตัดแต่งทุเรียนเนี่ย ป้าไม่รู้หรอก ป้าเพิ่งมาทำสวน ได้ปีเดียว ยังไม่ถึงปีด้วยซ้ำนะ เพราะว่าป้า ป้าเคยกินแต่ลูกมันโตแล้วอะค่ะ คือเมื่อก่อนเนี่ยป้าอยู่กรุงเทพเนี่ย ถึงเวลาน้องก็เรียกมา มาเอาทุเรียนไปกิน ป้าก็มาละ มาขนไปกินที่กรุงเทพ แล้วพอเกษียณแล้วเนี่ย ป้าก็มาอยู่ ในสวน ป้ามาอยู่ในสวนนี้กับน้อง ถามว่าป้ามีความรู้ด้านทุเรียนไหมที่มาถ่ายให้ดูเนี่ย ป้าก็ไม่มีความรู้หรอกค่ะ ป้าไม่มีความรู้ด้านนี้ แต่ว่าป้า ก็อยากจะให้เพื่อนๆนะดู อยากจะให้เพื่อนๆเห็น ว่า ทุเรียนมันดกแค่ไหนแล้วก็ ชาวสวนเนี่ย แต่ละขั้นตอนเขาทำกันยังไง ถ้าให้ป้าทำเอง ป้าศรีก็ทำไม่เป็นหรอก ได้แต่ยืนมอง ได้แต่ยืนมองน้องเขาทำอะค่ะ น้องเขาแต่งทิ้ง เห็นแล้วก็เสียดาย ความรู้ก็ไม่มียังอยากจะมาถ่าย ทำเกี่ยวกับทุเรียน ความรู้ไม่มี แต่ป้าศรีอยากจะให้เพื่อนๆเห็นว่า ทุเรียน ขั้นตอนของทุเรียนว่า เขาทำกันยังไง ลักษณะการที่ ออกดอก แต่งดอก ดอกบาน ดอกร่วง หางแย้ แล้วก็ลูกเล็ก ชาวสวนเขาแต่งกันยังไง ต้นนี้ ที่ป้าศรีมาถ่ายให้ดูเมื่อกี้เนี่ย ก็คือ น้องเขายังไม่ได้มาแต่งทิ้ง มันยังเป็นหางแย้อยู่ เป็นหางแย้แล้วบางช่อก็ยังไม่บาน ช่อไหนที่ยังไม่บานเนี่ย สงสัยเขาจะต้องตัดทิ้ง เพื่อนๆคะ ต้นนี้ก็ดกอยู่นะคะ ดอกก็เยอะอยู่ค่ะ แต่ว่า มันก็อยู่ได้แค่ มันก็ยังเป็นได้แค่นี้อยู่ ยังไม่โต อันนี้โตแล้ว อันนี้แต่งลูกทิ้ง อันนี้ต้องแต่งหางแย้ทิ้งค่ะ เนี่ยคือแต่งหางแย้ทิ้ง สำหรับคลิปนี้ป้าศรีก็ขอจบลงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วป้าศรีจะทำคลิปใหม่ให้ดูค่ะ เกี่ยวกับ ทุเรียนเหมือนเดิม ให้เพื่อนๆดู อยู่สวนค่ะ แต่ความรู้เกี่ยวกับทำสวน ทำทุเรียน ทำมังคุด ทำเงาะ ป้าก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องหรอก เพราะป้าเพิ่งมาทำ ก็อาศัยถามน้อง ถาม เพื่อน ถามพี่ป้าน้าอาแถวนี้แหละค่ะ ว่า ขั้นตอนไหนเขาทำกันยังไง และในสวนขณะนี้ก็เป็นขั้นตอนแต่งลูกเล็ก แต่งหางแย้ออก แต่งลูกเล็กออก ลูกเล็กก็คือเป็นลูกที่ไม่สวยค่ะ อย่างที่ป้าศรีถืออยู่เนี่ย คือลูกที่ไม่สวย เป็นลูกที่ ดูแล้วว่า ไม่โตแน่นอน ถ้าเอาไว้มันก็แย่งอาหารกันเฉยๆ ก็ต้องแต่งออก ตัดทิ้ง หรือว่าช่อไหนมันมีหลายลูก <coughs> โทษค่ะ ช่อไหนที่มีหลายลูก ก็ต้องแต่งลูกที่ขี้เหร่ที่สุดออกค่ะ เอาลูกที่ หน้าตาดีไว้ สำหรับคลิปนี้ป้าศรีก็ขอจบลงเท่านี้ก่อนนะคะ ป้าศรีฝากให้กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ป้าศรีด้วยนะคะ พูดไม่เก่งแต่อยากทำคลิป ขอบคุณมากค่ะ